บรรยากาศนี้ย้อนไปเมื่อเมษา 2566 ค่ะทุกคน เป็นช่วงที่โมลี่และครอบครัวค่ะได้ออกไปเที่ยวที่บ้านแหลม ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ ช่วงนั้นเขามีงานกินหอยนางรมนะคะ ก็เลยไปเที่ยวแล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือน ไปแวะเวียนดูบรรยากาศที่ท่าเรือนะคะ เราพากันล่องเรือกลับจากการชมร้านอาหารกลางทะเลค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงฝั่งแล้วนะคะทุกคน ไปแบบง่ายๆ แล้วก็กลับแบบง่ายด้วยค่ะ พี่ที่ขับเรือก็ให้บริการให้ข้อมูลอย่างดีเลยนะคะ ทั้งเรื่องของหอยนางรมและเรื่องของร้านอาหารด้วยค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะคะสำหรับทริปนี้ค่ะ บรรยากาศที่เห็นจะเป็นช่วงที่ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ ก็จะมีความมืดๆทึมๆนิดนึงค่ะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อน เราเดินทางง่ายๆ แล้วก็ไม่ร้อนก็สบายๆเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆที่มาเที่ยวตรังก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ จะได้ทานอาหารทะเลสดๆกันที่นี่เลยค่ะ